สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมีนหรือชาวลัคนาราศีมีนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่หมอทิพย์ในช่องทิพย์ Angel Thip Tarot กันนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีน หากทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำนะคะ หากไม่ทราบก็ดูเป็นราศีแทนได้สำหรับชาวราศีมีนเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้มาดูดวงกันเมื่อ จันทรุปราคา 7-8 กันยายน 2568 นะคะ หรือพระจันทร์สีเลือดนั่นแหละนะคะเพื่อนๆก็ หลังจากที่ จันทรุปราคาผ่านไป หลังจากนี้ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางใดภายใน 6 เดือนนี้ พลังงานยาวๆเลย ดูแบบละเอียดละเอียดแล้วก็ยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆด้วยไพ่ ทาโร่ใหญ่ๆนี้นะคะ ไพ่ไวเจลทาโร่นะคะ ไพ่พรหมชาติ ไพ่นิยมมูนะคะ มาดูกันด้วยไพ่ทาโร่ก่อนเพื่อนๆท่านใดที่มารับชมรับฟังอย่าลืมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แล้วก็อย่าลืม รับแต่พลังงานดีๆนะคะน้อมรับแต่พลังงานดีๆไปเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะไม่ดีต่อใจต้องรับออกไปนะคะ มาเริ่มกันมาดูกันเมื่อหลังจากที่จันทรุปราคาเขาผ่านพ้นไปแล้วเขาจะทิ้งสิ่งใดเรื่องราวดีๆใดของ รางวัลหรือเรื่องราวอะไรที่เป็นไปในทางที่ดีให้กับคุณชะตาชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี หรือมีสิ่งใดที่จะเตือนและตั้งรับและระมัดระวังกันมาดูกันนะคะ ไพ่เขาใหญ่นะคะแม่หมอก็สับยากนะ แต่สับไว้บางแล้วแหละนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะสำหรับชาวราศีมีน หนึ่งคทาเพจไม่ใช่สิคะ Page of Wands พลังงานของเด็กน้อยถือคทานะคะเป็นการกระตือรือร้นการกระเตื้องมากขึ้นการได้รับข่าวสาร กับช่วงเวลานี้คุณอาจจะ active มากขึ้นกับบางสิ่งบางอย่างกับบางเรื่องหรือทุกเรื่องเลยก็ได้นะคะ การมองการไกลการวางแผนแต่อย่าวิตกกังวลเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับแม้ว่าคุณอยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้คุณสามารถ กล้าถ้าหากว่าคุณกล้าคิดกล้าทำผลประโยชน์คุณจะดึงดูดได้ทรัพยากรที่อยู่ไกลตัวออกไปในยังหนทางใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆขอแค่ว่าคุณอย่ากลัวคุณลุกขึ้นมาสู้แล้วก็วางแผนคิดการไกลแล้วไปให้ถึงนะคะเรื่องของผลประโยชน์คุณได้แน่นอนนะคะ อาจจะได้ผลประโยชน์มาจากงานทางไกลก็ได้นะคะเพื่อน King of Wands พลังงานของราชา คทาซึ่งมีอำนาจมีวาสนา พลังงานของการมีไอเดียใหม่ๆความมั่นคงความน่าเชื่อถือในตัวตนของคุณเอง ช่วงเวลานี้การเข้าสังคมของคุณคุณเป็นมีภาวะของความมีอำนาจมากในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างของคุณเนี่ยนะคะคุณจะวางตัวค่อนข้างที่จะมีคนเคารพและศรัทธาในตัวตนของคุณ ประตูทางออกขึ้นมาในเรือนของพันธุซึ่งเกี่ยวกับบ้านช่องเรือนชานอาคารสถานที่หรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ได้นะคะ Justice ความเป็นธรรมความยุติธรรมคุณจะได้ความเป็นธรรมหากมีปัญหาอุปสรรค ทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาอะไรก่อนหน้านี้หรือทะเลาะมีคดีความบางคนบางบ้านอาจจะมีถึงขั้นมีคดีความก่อนหน้านี้หรืออาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการซื้อบ้านแล้วมีปัญหาเรื่องของบ้าน อุปสรรคอะไรก็ช่างคุณจะมีทางออกและเกี่ยวเนื่องกับกฎหมาย เนี่ยนะคะ ถ้า ได้ขึ้นลงขึ้นศาล มีคดีความหรืออะไรก็ตามทีที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับตัวเรือนบ้านหรือค้าบ้านค้าที่ดินแล้วมีปัญหาอุปสรรคคุณจะได้รับความเป็นธรรมในช่วงเวลานี้คุณจะพบประตูทางออกเนี่ยนะคะหนทางในการแก้ไขหรือผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคไปด้วยประตูทางออกสีขาวสว่างสดใส แต่การเริ่มต้นของคุณเนี่ยห้าดาบคือมีเกณฑ์การทะเลาะมีการ ทะเลาะปัญหาที่จะถาโถมเข้ามาอาจจะไม่ลงรอยอะไรกับใครบางคนหรือเปล่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ได้นะคะเพราะว่าในตำแหน่ง Justice ขึ้นมาเรียนพันธุหรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับการงานที่เกี่ยวกับบ้านก็ได้นะคะที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ปัญหาและอุปสรรค เรื่องราวในอดีตก็มีเหตุและปัจจัยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจทำให้คุณล้าใจทิ้งอดีตไปแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองแม้ว่าบางคนอาจจะได้ วนกลับหนักใจลำบากใจเกี่ยวกับเหน็ดเหนื่อยใจเกี่ยวกับการงานเก่าๆก็ได้นะคะทุกคนหรืออาจจะอะไรเรื่องราวเก่าๆทั้งหมดที่เป็นอุปสรรคกับคุณนะคะ อริเป็น Judgment คือเรื่องราวเก่าๆ Judgment ถ้าไปอยู่ในเรือนที่ดีหมายถึงว่าเรื่องราวเก่าๆมันจะเป็นไปทางที่ดีที่คุณจะได้ไปทำหวนไปทำหรือว่าการคิดถึงคิดหาแต่นี่คืออยู่ในเรือนของอรินะซึ่งยังหมายถึงเหน็ดเหนื่อยใจกับเรื่องราวเก่าๆหรืองานเก่าๆอะไรเก่าๆอะไรแบบนั้นนะคนรักเก่าๆก็มีปัญหาเก่าๆกับครอบครัวหรืออะไรแบบนั้นนะคะ บางคนก็ อาจจะเกี่ยวกับโรคภัยเก่าๆก็ได้นะคะเพื่อน Nine of Cups นะคะอยากได้อะไรร้องขอสิคะออกไปถ้าคุณเป็นคนโสดโสดสนิทโดยที่ไม่ได้มีความรักหมายถึงว่าการเดินทางออกไปเพื่อร้องขอมองการไกลแล้วไปถึงคือต้องวางแผนก่อนแต่อย่ากลัวการเดินทาง ไพ่บอกว่า ขอแค่คุณลุกขึ้นสู้กระเตื้องมากขึ้นกับการที่คุณจะทำอะไรในใจที่ในสิ่งที่คุณรักคุณชอบคุณทำเลยคุณลุยเลยและไพ่ใบนี้คือการออกไปร้องขอไปฟันฝ่าให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ ยิ่งนั่งเฉยๆแล้วคุณจะไปได้ยังไงคุณก็ต้องออกไปร้องขอขอความช่วยเหลือหรือถ้าอยากได้ความรักถ้าเป็นโสดคนโสดก็ต้องออกไปขอความรักถ้าหากว่า บางทียังหมายถึงพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นร่วมด้วยก็ได้คุณอาจจะถูก ใครสักคนเดินทางมาเพื่อที่จะมามอบความรักให้กับคุณก็ได้เนี่ยนะคะพลังงานเนี้ยนะคะ พลังงานของอัศวินถ้วย นะคะคือมอบความรักพร้อมที่จะมาบางทีอาจจะหมายถึงคุณเองอาจจะถูกขอหัวใจก็ได้เรื่องของความรักเขาอยู่ในเรื่องของปัตตานีนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ The Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญแต่อยู่ในเรือนของมรณะแต่เล็งกับไพ่สามคทาซึ่งอย่าหมายถึงว่าคุณอย่าวิตกกังวลแต่บางทีคุณเองอาจจะต้องดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรหนักหนา ร้ายแรงอะไรนะเพราะเขาเล็งกับไพ่ที่ดีมันว่าเขาเป็นไพ่ที่ดีในเรือนไม่ดีแต่เล็งกับไพ่ที่ ขอแค่ว่าคุณอย่าวิตกกังวลอย่ากลัวแค่นั้นเองนะคะ โอ้มาจริงๆนะคะ The Empress เมื่อกี้คิดว่าเป็น The Empress ขึ้นมาความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองของคุณถึงขั้นขีดสุดเลยนะไพ่ใบนี้มั่งมีรุ่งเรืองมั่งคั่งกินดีอยู่ดี พร้อมมีบุตรด้วยถ้าใครที่อยากได้บุตรนะเพื่อนเล็งกับไพ่ King of Wands ราชาคทาซึ่งนั่งในบัลลังก์ด้วยกันทั้งคู่เลยเล็งเนี่ยมันหมายถึงว่าความรุ่งเรืองของคุณอาจจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายก็ดีเพศหญิงก็ได้ด้วยนะคะใครอยากได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรม หากมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของคนในครอบครัวคุณอาจจะเข้าหาพ่อก็ได้แม่ก็ได้ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแม่นะอยู่ในเรือนของสุภานะ The Empress อยู่ในเรือนสุภาคุณจะรุ่งเรืองคุณจะได้ ไม่อดหรอกนะคะความรุ่งเรืองของคุณอาจมีเกณฑ์การได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหรือได้คลอดงานใหม่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะที่ใครรอคอยเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าตำแหน่งนะคะ พลังงาน เมื่อกี้นี้ Justice อยู่ในเรือนพันธุเล็งแต่ว่าก็มีไพ่พิเศษทับไพ่ใบนี้เล็งกับไพ่ Justice แต่มีไพ่พิเศษทับยังหมายถึงว่าเรือนกัมมะการงานของคุณบางสิ่งบางอย่างที่มีเหตุและปัจจัยทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน อะไรทุกสิ่งคุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะเพื่อนๆเป็นไปในทางที่ดีอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะเพื่อนๆ Tower ขึ้นมาในตำแหน่งของผู้เรือนลาภะแต่เล็งกับไพ่5เล็งกับไพ่5ดาบซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่ไพ่ เขาต่อเนื่องกับไพ่6ดาบอะนะคะแล้วก็เล็งกับไพ่ที่5ดาบซึ่งยังหมายถึงว่าอาจมีเกณฑ์การทะเลาะแล้วรุนแรงแล้วก็ตั้งหลักไม่ทันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต่อให้จะอยู่ในลาภะแต่ก็เล็งกับไพ่ไม่ดีแล้วไพ่ขนาบไม่ดีด้วยนะคะเพื่อนไพ่6ดาบก็ยังแปลว่าคุณอาจจะเพิกเฉยคุณอาจจะปล่อยปละละเลยจนกระทั่งมันบานปลายแล้วเหตุและปัจจัยคุณเลยแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยมันไปแบบนั้นไหลไปตามน้ำแบบมันแต่เผอิญว่าคุณมีทางออกต่อให้มันจะบานปลายแล้วเจอเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่ร้ายสักแค่ไหนเกี่ยวกับการงานของคุณคุณก็จะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ มีประตูทางออกให้กับคุณแต่ทำยังไงล่ะ คือคุณต้องเข้าหา คุณต้องเรียนรู้จากการที่จะกล้าที่จะไปเผชิญหน้าเพื่อไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ในหน่วยหัวหน้างานคุณหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคือทะเลาะแรงแล้วก็มีเกณฑ์การทะเลาะเปลี่ยนกระทันหันคู่มาเป็นคู่นะคะ เมื่อกี้ The Empress มาในเรือนของสุภะแต่นี่มาในเรือนของวินาศ คุณ เล็งกับไพ่ Judgment คือเกี่ยวกับอดีตยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะปวดใจ มีเรื่องราวลำบากใจทุกข์ใจเกี่ยวกับพ่อไหม เรื่องราวเก่าๆที่เกี่ยวกับพ่อน่ะอาจจะเกี่ยวกับอะไรก็ตามทีนะคะแต่ว่าลำบากใจ กับจุดนั้นบางทีอาจจะหมายถึง คุณเองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับครอบครัวนะเพื่อนๆเท่าที่ดูพลังงานของตำแหน่งของการเงินก็เป็นสามคทาคือขอแค่ว่าคุณอย่ากลัวคุณสามารถที่จะทำอะไรแล้วก็ดึงดูดเรื่องของทรัพยากรหรือการเงินผลประโยชน์คุณได้อยู่แต่เรื่องของ ในตำแหน่งของสาขาเพื่อนก็ดีแต่พันธุนี่แหละนะคะแต่ว่าก็มีทางออกนะไม่ใช่ไม่มีแต่มันอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับคนในครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องของพ่อ พ่ออาจจะ ทำให้คุณทุกข์ใจลำบากใจเพราะว่าไพ่ The Emperor อยู่ในเรือนของวินาศนะคะเพื่อนๆซึ่งอาจมีเกณฑ์การทะเลาะ หรือมีเหตุและปัจจัยเรื่องของผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับพ่อมีเหตุและปัจจัยร่วมนะคะแต่ส่วนแม่น่ะถ้าพูดถึงคนในครอบครัวนะคะแต่ส่วนแม่จะได้ซึ่งผลประโยชน์มากกว่านะคะอาจจะได้ความรุ่งเรืองมาจากทางนั้น ทางแม่มากกว่าแต่พ่ออาจจะมาจำจีจำชัยหรือ มาทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจลำบากใจบางคนนะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าบางกรณีที่มีปัญหากันจริงๆเรื่องของมรดกเรื่องของผลประโยชน์อะไรในครอบครัวน่ะอาจเกิดการทะเลาะและจะมีปัญหากับพ่อและได้ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลแต่มันจะมีทางออกอันนี้แม่หมออ่านให้บางคนอาจไม่ได้เป็นนะคะแต่พูดสำหรับบางคนที่เป็น toxic ในเรื่องนี้จริงๆที่กำลังมีเหตุและปัจจัยเพราะว่าคลิปเนี่ย ระยะเวลาของการเดินทางของคลิปนี้คือ6เดือนเลยนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นไปก่อนหน้านี้แล้วหรือบางคนอาจจะกำลังเป็นเพราะว่าเรือนปุตตะคือการเริ่มต้น5ดาบคือการทะเลาะแล้วเล็งกับ The Tower คือรุนแรงกระทันหันโดยที่คุณตั้งรับไม่ทันมันอาจหมายถึงว่าเรื่องราวเก่าๆอาจสะกิดบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องมาทะเลาะกันหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะดังนั้นรู้เช่นนี้แล้วก็อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลตั้งมั่นอยู่ในความมีสตินะคะแล้วปัญญาจะเกิดมาในการแก้ไขกับปัญหา แถม1ใบนะคะจริงๆครบแล้วลืมไปนะแถม1ใบนะวิมาเป็นคู่นะคะเมื่อกี้นี้ราชาคทาเอามาเป็นคู่ใหญ่คู่เล็กเลยอะนะคะเพื่อนๆมาทั้ง The Empress กับ The Emperor แล้วก็ ราชาคทาราชินีคทาขึ้นมาเป็นคู่ถ้าถามเรื่องของความรักอาจจะวนกลับเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าแต่คุณอาจจะลำบากใจมีเรื่องให้ทุกข์ใจลำบากใจเหน็ดเหนื่อยใจเพราะว่า Judgment ไปอยู่ในเรือนของ อรินะคะแต่หากการร้องขอเขาอาจจะเดินทางมาร้องขอคุณก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่อย่าวิตกกังวลกับอะไรนะคะทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา พลังงานดีๆที่คุณจะได้รับคืออะไร คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขแต่บางทีการมาได้มาในจุดเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณอึดอัดบ้างกันในบางเรื่องเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายอาจจะหาเรื่องหาเราหรือทำเรื่องให้คุณต้องทุกข์ใจอะไรแบบนั้น แล้วทีนี้แต่ว่าคุณจะต้องดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงด้วยนะคะภายในครอบครัว แต่ไม่ได้ลำบากเรื่องของการเงินที่จะทำแบบไม่มี ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะมีเงินที่จะใช้จ่ายอะไรแบบนั้น ปีจอนะคะดูไพ่พรหมชาติกันปีจอคุณจะเจอเพื่อนที่ซื่อสัตย์หรือคนรักที่ซื่อสัตย์บุคคลที่เข้าหาคุณจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาเพื่อที่จะอุปถัมภ์รับรู้ไว้ใส่ใจผู้อื่นคุณอาจจะเกิดปีจอหรือคนรักคู่ครองหรือคนที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาชีวิตของคุณอาจจะเกิดปีจอก็ได้นะคะ แต่ปีจอเนี่ยโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย เรามาระวังเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะเพื่อนๆพยายะอุบัติเหตุ เกิดขึ้นก็เหมือนกับ The Tower นะคะเพื่อน The Tower หรือมิฉะนั้นยังอาจหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับ การทะเลาะอะไรมันอาจจะหมายถึงอาชีพเสริมของคุณอาจจะมีปัญหา ถึงขั้นต้องทะเลาะกันเรื่องของผลประโยชน์เลยก็ได้เพราะว่าเรือนลาภะเป็น The Tower ซึ่งเล็งกับไพ่5ดาบกับการเริ่มต้นใครที่มีอาชีพเสริมนะอาจทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของอาชีพเสริมอาจจะไม่ค่อย มีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับอาชีพถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของรถลาหรืออะไรแบบนั้นนะคะ พยายะคือเกี่ยวกับการเป็นหนี้เป็นสินก็ได้เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นภัยซ่อนเร้นหรือการทะเลาะวิวาทก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะมีบริวารเพศหญิงมาคอยช่วยเหลือทาสีคือบริวารผู้หลักบริวารเพศหญิงนะมาทำงานบ้านมาดูแลรับผิดชอบงานในบ้านหมายถึงว่าคุณเองนี่แหละอาจจะได้ ต้องรับผิดชอบทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านหรือไม่เช่นนั้นอาจจะหมายถึงแม่ของคุณนี่แหละนะคะต้องรับผิดชอบทุกอย่างเพื่อคุณเพื่อคนในครอบครัว อะไรแบบนั้นก็ได้ เพราะไพ่แม่ก็ขึ้นมาการเป็นตัวของตัวเองตนุนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ติดตัวมาของเก่าผุดโผล่เนี่ยความ การลุกล้ำและก้าวหน้าของคุณเนี่ยนะคะปฏิบัติ บางคนอาจไม่รู้ว่าของเก่าของคุณมีเก็บมากสักแค่ไหนคือการปฏิบัติธรรมของคุณนะ บุญบารมีเก่าเดิมของคุณนะมีเยอะขอแค่ว่าพอคุณตื่นรู้ปุ๊บแล้วคุณเพียรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรื่องของทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกคุณก็ขยันหมั่นเพียรในการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมความภาคเพียรของคุณคุณจะพบว่าของเก่าของคุณมีนะคะ เนี่ย คุณอาจจะเกิดปีมะเมียหรือคนรักคู่ครองหรือคนที่เกี่ยวกับชะตาชีวิตของคุณอาจจะเกิดปีมะเมีย ใจนักกีฬาขยันขันแข็งมุ่งมั่นผจญภัยแต่ปีมะเมียจะโดดเด่นทางด้าน เพศหญิงตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยนะคะ ฉัตรทองการได้รับเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังลาภยศสรรเสริญเนี่ยนะคะในเรือนของสุภาของคุณเมื่อกี้เป็น DM เพชรคือมั่งคั่งร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ ได้เกียรติยศนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีลาภมียศ มีสรรเสริญ จริงชะตาชีวิตคุณเป็นไปในทางที่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะคะเพื่อน ต่อให้จะมีเกณฑ์การทะเลาะบางทีอาจจะเป็นการงานบางสิ่งมันอาจจะไปต่อไม่ได้ คุณอาจจะเปลี่ยนกระทันหันไปก็ได้นะคะมาดูด้วยไพ่นิยมมูกันค่ะ วัดศรีชุมค่ะ ความแน่วแน่ ความมั่นคง เหมือนครับ อาจจะหมายถึงเรื่องของสภาวะอารมณ์หรือสภาวะจิตใจของคุณด้วย ถ้าคุณ แน่วแน่ยึดมั่นกับสิ่งที่คุณเลือกแล้วว่าใจคุณรักในสิ่งที่คุณจะทำ แล้วคุณก็จะทำไปด้วยความมีความสุข ภาคเพียรไปโดยที่ว่าไม่ย่อท้อวันหนึ่งคุณจะพบกับความสำเร็จ แต่ต่อให้ยังไม่ถึงความสำเร็จตอนนี้ แต่คุณจะมีความสุขไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ มิ่งขวัญและกำลังใจและชัยชนะจะถึงมือของคุณอย่างแน่นอน อุ้ยเกือบหล่นนะคะทุกคนออกมา2ใบเอาเลยแล้วกัน3ใบนะคะ3ใบเกือบหล่นนะคะเพื่อน ใบแรกหลวงพ่อกลักฝิ่นนะคะเพื่อนๆกดผลแห่งกรรม การปัดเป่าเคราะห์กรรม หรือว่าการคำสาบนสาบานที่ใครเคยไปสาบานสวดถอดถอนออกนะคะเพื่อนๆใครที่เคยสาบนสาบานคำสาบานอะไรไว้ ผลของวิบากกรรมบางทีเศษกรรมที่คุณเจอเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเคยสาบานหรือเป็นเคราะห์กรรมเก่า แต่ว่าคุณจะถูกขจัดปัดเป่าเรื่องของเคราะห์กรรมเก่าออกผ่านพ้นไป กวนอิมฮองฮัมนะคะเพื่อนๆคือ ถูกอุปถัมภ์ในเรื่องทางด้านการเงินนะคะเพื่อนๆคุณจะถูกการช่วยเหลือหรือสนับสนุนแหล่งการเงินเงินทุนใครอยากจะกู้เงินทำสัญญากู้เงินซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรมีเกณฑ์การกู้ยืมได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะทำธุรกรรมเกี่ยวกับทางการแบงก์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เจดีย์ชเวดากองประกาศชัยชนะเลยเหนือศัตรูได้ของล้ำค่าในสิ่งที่คุณคู่ควรแก่การจะได้แน่นอน หลวงปู่ดูค่ะเพื่อนๆอโหสิกรรมไม่ละความเพียรการนั่งสมาธิภาวนาแล้วก็อุบายธรรมเนี่ยนะคะหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูนะคะใครที่เคยมีวิบากกรรมอะไรเหล่านั้นแหละนะคะเอาโหสิกรรมให้แก่กัน จะเป็นการที่ว่าละตัดเคราะห์กรรมเก่าไปนะคะภาคเพียรแล้วไม่ คือเป็นคนที่มีสติมีสมาธิมากขึ้นเนี่ยนะคะหลวงปู่ดูให้ทำตนให้มี สมาธิมีสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาอุบายธรรมในการ รักษาศีลภาวนาของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะการปฏิบัติธรรมของคุณนะ บอกแล้วว่าของเก่าของคุณมีเยอะถ้าคุณปฏิบัติของคุณ ของเก่าผุดโผล่ขึ้นมานะคุณลุกล้ำและก้าวหน้าเหนือคนอื่นนะคะ พระพิฆเนศนะคะปางเหยียบหัวกะโหลกเลยเนี่ยขีดเส้นตายเลยศัตรูหมู่มารคุณนะก้าวข้ามและผ่านพ้นเหนือศัตรูหมู่มารนะคะกำจัดสิ่งชั่วร้ายขจัดปัดเป่าแล้วก็อำนาจเหนือภูตผีปีศาจเนี่ยนะคะเพื่อนๆจึงน้อมรับเอาไปพลังงานของเพื่อนๆชาวมีนพลังงานของคุณดีอยู่นะต่อให้จะมีวิบากกรรมหรือมีเศษกรรมเก่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางอุเบกขาอโหสิกรรมแล้วมันจะดีกับทุกเรื่องและ ความร่ำรวย ความรุ่งเรืองความร่ำรวย ความกินดีอยู่ดีเมื่อมีสีสุขจะดีไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าหากมีปัญหาเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็อย่างที่บอกไปว่า อาจจะมีทางเพศชายนี่แหละนะคะพ่อก็ได้นะคะ ต้องดูแลกันดีๆหน่อยอาจจะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลมีเกณฑ์การทะเลาะรุนแรงเลยกระทันหันด้วยบางทีเอาตอนเช้า ดีๆกันอยู่เลยตอนกลางวันมาอ้าวทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแรงด้วยนะอาจเป็นเรื่องเก่าๆที่มากระตุกมากระตุ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ วันนี้หมอก็ต้องขอจบคำทำนายในเรื่องของความรักถ้าหากคุณอาจจะถูกใครสักคนมาร้องขอความรักหรืออาจจะเป็นคุณเองจะต้องเดินทางไปถึงจะพบเจอกับความรักแล้วจะสมหวังเรื่องของความรักนะคะ โอเควันนี้หมอก็ต้องขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆชาว ราศีมีนหรือชาวลัคนาราศีมีน ร่ำรวยรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะไพ่ The Empress เอามาเป็นคู่ดีกว่านะคะ ไหนล่ะ The Emperor แต่ความร่ำรวยนะคะ Queen of Pentacles กับราชินี กับ The Empress คือความร่ำรวยนี่ผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีคู่กัน บางทีคุณอาจจะเจอคู่ใหญ่เลยก็ได้ผู้ที่มีวาสนาใหญ่ๆนะคะ โอเควันนี้มาขอกันนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะบ๊ายบายสู้นะบ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ